น้ำ
โอ้โอ สบายด
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้เนาะแม่น้องปานมีคำตอบที่ว่า FC ถามเข้ามาเนาะว่าถามว่า พ่อน้องปานพ่ออังเปาไปไสสิเนาะมื้อนี้แม่น้องปานก็มีคำตอบให้เนาะว่าพ่อน้องปานไปไสเนาะ แล้วเป็นหยังว่าเวลาถ่ายคลิปเอาคลิปลงไปยังบ่เห็นพ่อน้องปานสิเนาะลูกเนาะทุกคนเนาะบ่เห็นพ่อน้องปานดาวไปไสสิคือว่าบ่เห็นสิเนาะ อันมื้อนี้แม่น้องปานมีคำตอบเนาะทุกคน เพราะว่า <laughs> อันพ่อน้องปานกับแม่น้องปานคือว่าแยกทางกันแล้วเนาะทุกคนเนาะ แยกทางกันมาโดนแล้วเนาะทุกคนก็คือว่า คำศัพท์ที่ว่าแยกทางก็บ่หมายความว่าแยกทางกันอยู่คนละบ่อนเนาะแต่ว่าความหมายว่า หย่ากันแล้วเนาะหย่ากันแล้วนะ เพื่อบ่ให้ FC คาใจเนาะเวลาแม่น้องปานถ่ายคลิปคือบ่เห็นพ่อน้องปานสิเนาะก็มื้อนี้แม่น้องปานก็ได้มาตอบให้เนาะว่าพ่อน้องปานหั้น กับแม่น้องปานได้แยกทางกันแล้วเนาะ แต่ว่าถามว่าบางคนท่านถามมาว่าเป็นพ่อน้องปานไปอยู่ไสนะพ่อน้องปานยังมาหาอันลูกอยู่บ่สิเนาะมาเนาะ
เข้ามาชมเนื้อ
<laughs> ถ่ายคลิป
นะ นะ
เอากระแลมให้ทุกครับกินได้ไหม
มา ที่แท้
เอากระแลมให้ทุกครับกินได้กินขนมทุกคน
กระแลมคนเอ้ย
กระแลม
กระแลม
กินที่หมดแล้ว
กับขนมปัง
นี่ขนมปังค่ะทุกคน
มา ขอบเจอเด้อ
ทุกครับ
กินได้ไหม
นั่งลง
เออ นั่งนี้นั่งกินข้าวนุ่มนี้
นั่งลง
โอ้แซ่บเนาะ แซ่บเลยนี่
ทุกครับมาลิ้นนำทุกคน แยกทางกันแล้ว ซึ่งว่าเพิ่นก็ไปอยู่บ่อนที่เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะแม่น้องปานก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกสิเนาะสองคนเฮาก็แยกทางกันมาได้หลายดนแล้วเนาะทุกคน
โดนละ
แม่นดนแล้ว
เป็นเดือนแล้ว
กายเดือนเนาะ
ช่องเดือน
มาจ้ะ อีก
แซ่บอ่ะ
สิได้ปีแล้วนะทุกคนที่ว่าแยกกันสิว่าถูกต้องตามกฎหมายเนาะพอได้เฮ็ดใบหย่าร้างอีหยังกันแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนก็สิได้ปีแล้ว
เฮ้ย
ขนมปัง
ได้ปีแล้วเนาะ เดือน6เด้พอดีได้ปีเนาะทุกคน
เดือนหก
แม่นแหละ ได้ปีละเนาะ เพราะว่าบางคนถามแม่น้องปานมา FC ถามว่าเป็นหยังคือบ่เห็นพ่อน้องปานได้เวลาลงคลิปเวลาถ่ายคลิปอีหยังบ่เห็นพ่อน้องปานคือว่าเฮาสองคนแยกทางกันแล้วเนาะแล้วก็เฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายเนาะมีใบหย่าอีหยังให้มันถูกต้องตามกฎหมายเลย เรียบร้อยเนาะทุกคน เพราะว่า
อยู่ที่อันฮุก
เฮาอัน แยกทางกันแล้วได้เฮาก็เฮ็ดให้มันถูกต้องเพราะเนาะเพราะว่าบ่ให้มันเพื่อเราอยากได้เมียสิเนาะเราก็ไปเอาเมียได้เนาะทุกคน
พอตัว
แม่นว่ะโอ้
เจ็ดปากเลยแม่
เพราะว่า FC ถามเข้ามาหลายเนาะแม่น้องปานก็บ่ฮู้แนวสิตอบเนาะมื้อนี้แม่น้องปานก็ได้ตอบให้แล้วเด้อเพราะว่าแม่น้องปานกับ พ่อของน้องปานนี่นะพ่อของลูกปานเนาะ ได้แยกทางกันแล้วเนาะ ถูกต้องตามกฎหมาย ตอนแยกทางตั้งแต่โดนเนาะได้ปีแล้วที่ว่าเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายมาแล้วเนาะทุกคน แล้วก็ ตอนนี้แม่น้องปานก็อยู่กับลูกเนาะลูกสามคนแม่ลูกคือว่า ลูกปันดาวแล้วก็คืออังเปาสิเนาะ แล้วก็อยู่มีแต่น้องแพนเค้กเที่ยวไปเที่ยวมาหาแม่น้องปานตลอด ตอนบ่ทันได้แยกกับพ่อของลูกปานดาวก็คือว่า น้องแพนเค้กก็มาอยู่มากินมาอยู่นำตลอดสิเด้อแล้วมื้อนี้แม่น้องปานก็สิถามน้องแพนเค้กว่า ตอนแม่น้องปานบ่ทันได้แยกทางกับครอบครัวนะเป็นหยังเนาะ ก็น้องแพนเค้กก็มาอยู่นำตลอดแต่บัดนี้แยกทางแล้วน้องแพนเค้กก็ยังมาอยู่คือเก่าเป็นจังไดเค้กคือว่ามาอยู่นำตลอด
แล้วก็มาอยู่ตลอดแหละมาอินนำกันนะเดินเดินมาเห็นหน้ากันทีหนึ่งแล้วแยกแต่อันเหือนแต่ลังนึงนั้นมา แยกกันมาแล้วก็มานำกันอีก
น้องแพนเค้กนี่มาอยู่นำแม่น้องป่านเนาะเที่ยวไป
อ่า
มาอยู่มากินมานอนนำมาตลอดนะทุกคนบางคนก็อาจจะเข้าใจว่า หลายคนก็ถามแม่น้องป่านว่าลูกสาวบ่สิเนาะเพราะว่าคนรุ่นเดียวกับน้องแพนเค้กนี่เขากับห้องแม่ให้แม่น้องป่านเนาะห้องว่า
แม่ ไป อันไปห้องเฮียนนะแม่น้องปาแล้วก็บางไปห้องเฮียนบางคนก็ถามว่าอันนั้นแม่นแม่เจ้าวะแล้วก็เอิ้นว่าอันแม่เนาะ หมู่ของน้องแพนเค้กเอิ้นว่าแม่แล้วอันหมู่น้องแพนเค้กนั้นไปหาก็ไปเฮียนละเอิ้นหาว่า อันนั้นเป็นแม่วะแล้วก็ไปถามอาจารย์อาจารย์ก็ว่าอันแม่เอาจังซี่แล้วก็ถามว่าแม่แล้วก็เนาะ ไอ้ป้อมแล้วก็ไปว่าเออแม่
บัดนี้เอ้อปอมสิถามว่า
ถามทุกมื้อ
ตอนเอ้อปอมบ่ทันนั้น ปะผัวเป็นหยังแพนเค้กก็ยังมาอยู่นำเอ้อปอมบัดนี้เอ้อปอมมันบ่มีผัว ทุกข์แล้วก็ยังมาอยู่นำเอ้อปอมเป็นหยัง
ปะกันบ่ได้เห็นบ่เห็นหน้ากันแล้วอย่าคิดฮอดกันนะเนาะทุกคน
กินฮอดเอ้อปอม
เออ <laughs> จน
กินฮอดเอ้อปอมเอ้อปอมให้เค้กตลอดแค่นั้นมาคือว่าแม่น้องป่านนะให้แพนเค้กเนี่ยให้เนาะทุกคนให้คือลูกน่ะแต่แพนเค้กก็ยังมาอยู่
จะให้
แม่น้องปานให้เนาะให้แพนเค้กเลยทานแพนเค้กให้บ่
จะหายอยู่หายตนหายเดินเดินหายทีหนึงบ่ได้อยู่นำกัน
นะ ให้เนาะเพราะว่าถ้าเฮ็ดอีหยังบ่ได้ใจแม่น้องปานแม่น้องปานก็ให้แพนเค้กคือกันเนาะทุกคน
บ่ได้ <laughs> คน
ถ้าเฮ็ดอีหยังบ่เป็นคนใหญ่แล้วเนาะแม่น้องปานก็ให้ ลูกปานได้แม่ให้บ่
หาย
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 หายเนาะ หายมาทุกคนเลย เป็นอย่างแม่จังหาย
ดื้อ
คิดดื้อ แม่ให้ให้หยัง ให้เพื่ออยากให้เป็นหยัง
อยากให้เป็นคนดี
เออ แม่ให้เพื่ออยากให้ลูกเป็นคนดีเนาะ อยากให้เป็นคนดุหมั่น อยากให้เป็นคนดี แม่นบ่
แม่น ก็ไปโฮงเฮียนข้อยก็ว่า ถามทุกมื้อทุกมื้อแหละ ถามทุกมื้อว่า อันนั้นแม่นแม่เจ้าหวา ถามทุกมื้อทุกมื้อ แล้วก็เลยว่าตอบว่าบ่แม่นแม่จังซี่นะ เป็นพี่น้องกัน ฮักแพงกันซื่อๆ ตอบว่าจังซี่เลยนะ <laughs> ทุกมื้อทุกมื้อนะ
เอื้อยกินนะถุงนึง นี่ลูกเอาไว้กินไอ้เนี่ย ตอน เพราะว่าอันน้องแพนเค้กนี่เนาะ ตอนแม่น้องปานบ่ทันได้แยกกับครอบครัว น้องแพนเค้กก็มาเนาะ มาตลอด มาอยู่นำกินนะ บางครั้งมันไปอยู่นำกินเป็นเดือนทุกคน
บางเทื่อพักโฮงเฮียนน่ะ ทุกคน พักโฮงเฮียนแล้วน้องแพนเค้กก็ไปอยู่ สมมุติเป็นเดือน น้องแพนเค้กก็ไปเป็นเดือนเนาะ บางเทื่อก็มาบ้าน เทื่อก็มานอนบ้าน อันเข้าโฮงเฮียนวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็ไป บางเทื่อก็บ่ได้ไป
ตอนแม่น้องปานยังมีอยู่มีกิน ที่ว่าอ่าวไข่กว่านี้นะ อ่าวไข่ก่อนที่ว่าบ่ทันได้แยกกับครอบครัวเนาะ ตอนนั้นเนาะ แม่น้องปานก็พอมีอยู่มีกินหั้นนะ น้องแพนเค้กก็ไปอยู่ไปกินนำเนาะทุกคน ก็ไปอยู่นำ บัดนี้พอเลิกกับครอบครัวมา น้องแพนเค้กก็ยังตามมา <laughs> บ่ปะบ่ถิ่มแม่น้องปานไปไสเลย
ทุกคน บ่เห็นหน้ากันมื้อนึงเลยคิดฮอด คิดฮอดทุกคน
ยังบ่เห็นหน้าเอื้อยป้อมแล้วคิดฮอด เอื้อยป้อม บ่แม่นว่าหน้าเอื้อยป้อมเป็นหยังต่อยหวา
<laughs>
เป็นหยังหน้าเอื้อยป้อม
อยู่นำกันแล้วก็เป็นเดือน แล้วก็คิดฮอดหากัน คิดฮอดหาอั่งเปาบ่ คิดฮอดหาปาน แล้วก็ย่างมาหา มันก็บ่ได้ไกลปานเด้อ <laughs> มาอยู่เหนือบ้านเด้ แต่นึงอยู่นอกทางนั้น เป็นอ้ายป้อมอยู่นอกทางอะ อันน้องแพนเค้กก็อยู่อันในบ้าน ก็ย่าง
น้องแพนเค้กกลับไปหาทุกคน
บางเทื่อก็อัน
แต่กี้แม่นเฮือนแม่น้องปานอยู่อันใกล้กับเฮือนแม่บางทุกคน แต่ว่าแม่น้องปานได้ขายไปแล้วเนาะ
ขายหมดทุกอย่าง
ขายหมดทุกอย่าง ตอนนี้บ่มีหยังทั้งนั้นเนาะ
มีแต่เฮือนหลังเดียว
เฮือนหลังนี้ก็บ่เป็นเฮือนของพ่อของแม่ เป็นมูลพ่อมูลแม่ที่ว่าแม่น้องปานได้กลับมาอยู่เนาะทุกคน
ตอนนี้นึงกับแม่น้องปานก็อยู่เฮือนหลังนี้เนาะ แล้วก็ย้ายเฮ็ดปุกเฮือน ปุกเฮือนนั้นหลังอยู่นอกทาง แล้วก็ไปอยู่พุ้น
แล้วก็ขายไปละ
ตอนที่น้องแพนเค้กก็บ่ฮู้ แล้วก็ดนๆไปแล้วก็ลึงอยู่เลย
แม่กินด้วยแซ่บบ่ มื้อนี้เป็นมื้อวันเด็กน้อยสากล
วันປູກດອກຕົ້ນໄມ້
วันปลูกต้นไม้แด่ บ่ได้ไปลิ้นไส
ທຸກຄົນ ຕອນນ້ອງແພນເຄັກຢູ່ປະຖົມຫັ້ນນະ ວັນປູກຕົ້ນໄມ້ນະ ເພິ່ນເຮີປູກກໍ ເພິ່ນເຮີມາປູກຕົ້ນໄມ້
ກິນແມ່ເປົ່າ. ລົກມາ. ທຸກຄົນເອີຍ ສຳລັບຄລິບທີ່ວ່າ FC ถามแม่น้องปานเข้ามา แม่น้องปานก็ได้ตอบแล้วเนาะ อีกข้อหนึ่งที่ว่า FC ถามเข้ามาว่า มีเบี้ยเลี้ยงบ่
ใส่ เอามา
โอ้ย ยัง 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 ถามเข้ามาว่า แม่น้องปาน ครอบครัวแยกทางกันนี้มีเบี้ยเลี้ยงให้ลูกบ่ บ่มีเนาะทุกคนเนาะ บ่มี บ่มีเบี้ยเลี้ยง
เบี้ยเลี้ยง
แม่ เบี้ยเลี้ยงลูก ถามว่าพ่อน้องปาน พ่อของลูกปานเอาเงินให้ลูกปานบ่ เดือนละเท่าใดซี้เนาะ อันนี้ก็บ่มีเนาะทุกคน อันนี้ก็
บ่มีจักอย่างเลย
บ่มี <laughs> บ่มีจักอย่างนะทุกคนเนาะ เพราะว่า
ที่มาเอาให้น้องปานเนาะ ก็บ่มีจักอย่าง
แต่ว่าแม่น้องปานก็บ่ได้เฮียกฮ้องเนาะว่า เจ้าแต่ละเดือนต้องให้เท่านี้ซี้นะ บ่มีเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่า
มีแต่แม่เลี้ยงเรานะคะทุกคน
ถามว่า
แม่เป็นผู้เกิดนะคะทุกคน
<laughs>
เตรียมบ้อง
เพราะว่าตามมื้อเฮาลมกันเนาะ อันเพิ่นถามว่ามีบ่ มีเบี้ยเลี้ยงให้ลูกบ่ บ่มีเนาะ ก็อิงตามว่า ถ้าพ่อน้องปานสิเอาให้ก็สุดแล้วแต่ สุดแล้วเนาะ ว่า เพราะว่าลาวสิให้ส่ำใดก็สุดแล้วแต่ลาวเนาะ ถ้าบ่มีแม่น้องปานก็บ่เฮียกฮ้องหยังเนาะ เพราะว่าตามกันสัญญากันก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ บ่ได้เฮียกฮ้องว่าจะเอาเบี้ยเลี้ยงเท่านั้นเท่านี้ซี้เนาะทุกคน
เบี้ยเลี้ยงมันก็
เบี้ยเลี้ยงว่ะ โอ้ จนมื่นตีน โอ้
โอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้แม่น้องปานกับลูกแล้วก็น้องแพนเค้กก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องปาน Channel เด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ